ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ผม ควานโจโจ้นะครับผมกับแม่ควานก็มาหาหญ้าให้น้องควายนะครับผม ออกจากไร่สดแล้วก็ออกมาหาหญ้านะตอนเช้านะครับตอน ตอนช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่าย ช่วงบ่ายนะครับผม นี่ครับผมก็มามาที่นานะ ก็มีนาอีกหนึ่งที่ตรงนี้นะครับผม ก็ติดกับแม่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับผมลอดยางเนาะหมู่บ้านช้างนะครับผม ก็มีอีกที่เนาะที่นั่นน้ำท่วมแล้วครับผมเหลือนี่ก็ยังไม่ท่วมครับผม ก็ มาตัดหญ้านะครับเนาะ ตัดหญ้าตามคันนานะครับผมให้น้องควายนะครับผม น้ำท่วมน้ำคันนาไหลเลยครับผม น้ำเยอะฝนตกปีนี้ฝนตกดีนะครับผม ซุปเปอร์ฝนตกเลยครับผม นี่ครับก็ตัดไปเรื่อยๆครับผมตัดในคันนาเนี่ยครับผม ก็ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงนะครับผม ตัดเสร็จแล้วก็หาบเอานะครับผมก็มีแม่ควานด้วยเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ควานพ่อควาน <laughs> ดูทั้งควายดูทั้ง หญ้าช้างนะครับผมช่วงนี้ครับผมก็ดูฝนด้วยนะครับลำบากหน่อยไปหน่อยนะครับเนาะ ก็ คิดว่าจะปล่อยออกอยู่ครับผมน้องควายสู้ไม่ไหวนะครับผมเพราะหา ควานเลี้ยงโจโจ้ไม่ได้ผมต้องเลี้ยงเองนะครับเนาะ ผมก็เลยต้องคิดว่าจะปล่อยออกอยู่ครับผม เดี๋ยวจะได้คะแนนมาทำบ้านให้โจโจ้ด้วยนะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับผม ก็แปดแปดตัวคงจะได้แสนกว่าๆอยู่เนาะ คิดอยู่ประมาณนั้นนะครับผมก็จะมาทำ คิดว่าจะเอามาทำ โรงให้โจโจ้บ้านโจโจ้บ้างนะครับผม นี่ครับก็ตัดอย่างนี้ครับตัดทางคันนานะครับเนาะ นู่นครับแม่คอนกำลังหิ้วหาบเอาครับผมก็ตัดอย่างนี้ครับผม เมื่อเช้านี้ก็มาเอาตรงนี้นะครับผม ตอนบ่ายต้องมาเอาตรงนี้ครับผม ก็อยู่กลางทุ่งนานะครับผมกลางทุ่งนาเลย ที่ตรงนี้ก็มีสี่ไร่นะครับผม ทางไปวังทะลุนะครับผม นานี้ก็ติดทางไปวังทะลุไปแม่น้ำมูลแม่น้ำชีครับผม ปีกายนานี้ไม่ได้กินนะครับผมน้ำท่วมนะครับผมแต่ปีนี้น้ำยังมาไม่ถึงนะครับผม ก็รออีกประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาน้ำจะมาถึงนี่ครับผมถ้าถ้าน้ำน้อยก็คงไม่ถึงนะครับผม ถ้าน้ำทางโคราชเนาะ ฝนตกโคราชนี่ก็จะมาท่วมที่บ้านผมนะครับผมนี่แม่ขวานก็ ใส่ กะละมังครับผมใส่ ไอใส่กะละมัง ขอโทษครับใส่กะละมังเหมือนขายเหมือนขายอาหารโจโจ้เนาะ ก็ใส่ใช้หาบนะครับผมหาบเอานะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็หาไปเรื่อยๆแล้วครับนี่ครับผมของหาบครับผม ของโบราณเนาะ ทุกวันหาไม่มีนะครับผมเอาตัวเล็ก นี่หาบนะครับผม ก็ เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับผมก็ต้องมาทั้งหญ้าโจโจ้ทั้งหญ้าน้องควายเนาะ ครับผมไม่มีลูก <laughs> ลูกก็ไม่มีเนาะมีอยู่แต่ว่าลูกไปทำงานกันหมดนะครับเนาะ ก็อยู่กันสอง สองตายายนะครับผม นี่แม่ควานก็จะเอาหญ้าใส่ในตัดตามคันนาแล้วก็ หอบหญ้ามาใส่ อ่าแล้วก็จะหาเอาแค่นี้ละมัดเลย พอยังมันหนักเกินไปมั้งใส่เยอะมันหนัก เดี๋ยวเจ็บเอวอีกลำบากอีกไม่มีคนช่วยด้วยครับผมมีกันแค่สองคนเนาะครับผม สวัสดีแม่ เอฟ ซี หน่อยนะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
อ่าโอเคครับผมแม่ควานก็ ไม่ค่อยพูดเก่งนะครับผมก็มีแต่ผมแหละไลน์พูด ก็
<chuckles>
พี่สาวควานเจมปุนะครับผมก็แต่ก่อนยากจนมากเนาะก็เรียนหนังสือก็ไม่ค่อยจบนะครับผมอ่านหนังสือก็ไม่ค่อยได้ ก็เลยพูดในโทรศัพท์ไม่ได้นะครับผม เวลาเขาคอมเมนต์มาก็คุยไม่ค่อยได้นะครับเพราะอ่านออกอยู่แต่พอไป ไป อ่านได้อยู่แต่ว่าไม่เก่งนะครับผมคงคงจะทำ ทำ ยูทูบ ไม่ได้หรอกครับผมก็มีแต่ผมเนาะรับผิดชอบทุกอย่างนะครับผมทั้งหญ้าควายหญ้า ช้างทั้งไลฟ์สดเนาะครับเนาะ ก็สู้ไปก่อนครับผมกว่าจนกว่าจะโควิดจะหายไปแล้วก็จะได้โจโจ้ไปหาอยู่ตามปาง ก็จะหาพ่อควานใหม่นะครับผมเนาะหาควานใส่ใหม่หาควานขี่ใหม่เนาะ ผมอย่างนี้ผมก็ต้องสู้ก่อนครับผม ก็กำลังก็ยังดีอยู่อายุก็ยัง ไม่มากเท่าไหร่ครับครึ่งคนแล้วครับห้าสิบสี่แล้วครับเนาะ ก็ยังสู้ได้ครับสู้ได้ครับผม นี่ครับประมาณอ่ะยกยกสิหนักไหม
ห้าไหม
เอออ่ะ โอ้หนักนะครับผมหนักอ่ะเอาตัวนี้ไปใส่อีกครับผมอ่ะเอาเหล็กนั้นไปอีกอันหนึ่งครับผม ไปใส่ที่นู่นเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเอาเครื่องตัดหญ้า ไปก็นี่นะครับผมก็ถ่ายทำวิถีชีวิตควานช้างโจโจ้นะครับผม <laughs> วันวันวันแต่ละวันนี่ไม่มีเวลานะครับผม <laughs> ต้องหญ้าช้างกับหญ้าโจโจ้กับหญ้าควายครับผม นี่นะครับบางทีก็ได้เยอะก็ไปแบ่งให้โจโจ้ทานบ้างนะครับ นี่นะครับผม อ่ะใส่เลยแม่ควาน ผมก็เป็นคนตัดหญ้าเนาะแม่ควานเป็นคนหาบครับผม ผมตัดเสร็จก็ให้แม่ควานหาบ ถ้าคนแม่ควานเหนื่อยผมก็จะลงมือหาบเองนะครับผม หญ้ามีหมดไหม ไม่มีเนาะหมดเนาะหมดแดงหมดแดงไฟฮะ กัดคันคันนะ
กัดอันนั้น
เมื่อเช้านี่เมื่อเช้าเยอะเลยเมื่อเช้า ไปแบกเอาแบกไอ้เข่งนั่นแหละมันอยู่บนเข่งนั่นแหละโอ้ยกัดเต็มคอเลย คอแดงเป็นผื่นเลยครับผมคอผมนะครับเนาะ อ่ะหิ้วไปวะ หิ้วไปมันจะได้ปะ อ่ะ
อืม
นี่ครับใส่มาเลย เดี๋ยวจะให้ไม้ควานหาบต่อนะครับผม ใส่เลย นั่นแหละครับ เป็นลวดนะครับนี่ลวดได้ใส่แล้วเราก็จะมัด เดี๋ยวก็ได้หาบครับผมเต็มๆก็หาบ ก็น้ำท่วมครับน้ำก็มาแล้วครับตรงนั้นก็ท่วมๆมันเป็นหนองเนาะ ก็ไม่มีข้าวเลยก็วิทย์ก็ ข้าว น้ำก็ท่วมท่วมปลายข้าวแล้วเพราะว่าทำหลังเขาข้าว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 เล็กอยู่เลยน้ำท่วมได้เนาะ ถ้าอย่างนี้ยังไม่ท่วมหรอกครับผมน้ำยัง ยังมาไม่ถึงครับผม พอไหมพอไปเอามาอีก นี่นี่เครื่องตัดหญ้านะครับผมเครื่องตัดหญ้านะครับผมใช้ Honda อย่างนี้ครับ Honda ของแท้เลยครับผม ก็ราคาอยู่ แปดพันหกนะครับผมนี่ไม่ใช่ถูกนะครับผม ไม่ใช่ใช้ใช้ของแพงหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราใช้งานหนักเนาะทั้งหญ้าโจโจ้ทั้งหญ้า ควายน้องควายนะครับเนาะ เนี่ยเครื่องตัดหญ้านะ Honda ครับผม เอาแค่นั้นบ่ อ่ะไปหอบมาให้มันเต็มมันมันมันจะได้กึ่งกันมันจะไม่หนักข้าง ก็ยังเหลืออยู่ด้วย อันนี้ก็ได้ใส่เข่งหนึ่งก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวจะได้บิดปิด ปิดวิดีโอแล้วก็จะได้ไปช่วยนะ นี่แหละครับผมปลาเยอะครับผม ปลาในนาเยอะ ใส่แว่นเราจะตกถนนแล้วใส่แว่นขยาย ตาลาย
<laughs> ตาลายทำไมเนาะกระเต่ากระเต่า เออที่ดังเลิกอยู่เพิ่มเนาะ ตรงนั้นค่ะ
โอเคครับ อ่ามัดเลยก็ได้สองมัดแล้วครับผมก็จะได้หาไปนู่นแหละ ระยะทางก็ ร้อยกว่าเมตรนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบเมตรนะครับผม พาแม่ควานมาหาหญ้าให้โจโจ้ด้วยให้โจให้ น้องควายด้วยนะครับผมตามคันนานะครับผม มัดได้ไหม ถนนครับมีรถสิบล้อวิ่ง นาพื้นนี้ก็สวยนะครับผมนานี่ครับผม